ไม่ต้องทำอะไรแม่งเล่นได้เลยนะ นี่แบบนี้เลย สามารถเคลื่อนไหวอะไรได้เลยนะเย็ดแค่ผมยังไม่ได้ตั้งอะไรเลยนะ สวัสดีครับผมJOETHzนะฮะคลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเล่นเกม GTA San Andreas เวอร์ชันมือถือนะฮะโดยการใช้จอยนั่นเองนะที่ผมสั่งมาสดๆร้อนๆเลยนะฮะตัวนี้เลยฟิงนะฮะ ตัวดำๆแบบเฟี้ยวๆเลยนะฮะแล้วก็สามารถยืดหดได้นี่ผมจะมาสอนวิธีใช้งานตัวนี้แหละนะฮะแล้วก็ผมจะเปิดเครื่องให้ดูฟึบ นี่ไฟโคตรเจ๋งเลยนะฮะอย่างกับเครื่อง PlayStation เลยทีเดียวเชียวนะเฮ้ยโคตรแจ่มโอเคเดี๋ยวเราจะมารีวิวมันนะแล้วก็สอนใช้งานด้วยโดยการเล่นเกม GTA นี่แหละนะฮะแล้วก็ต้องมีคนถามแน่นอนนะครับว่าผมไปสั่งมาจากไหนนะฮะผมไปสั่งมาจากแอป banggood ตัวนี้แหละนะฮะถ้าใครอยากได้ก็มีลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะแล้วก็แอปตัวนี้ฮะมีอะไรหลายอย่างให้เราเลือกสรรนะก็คือมันมี gamepad หลายๆแบบนะนี่เยอะมากนะแล้วก็จะมีรถบังคับด้วยนะตอนแรกผมเกือบจัดไปแล้วนะรถบังคับนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวขอสั่งตัวนี้มาดูนะฮะว่าจะแจ่มหรือเปล่านะสั่งมาแม่งเจ๋งจริงนะฮะนี่ไงตัวนี้เลยกดมาเจอเลยว่ะ <laughs> นี่เลยนะฮะตัวที่ผมสั่งมานะก็เป็นตัว numpad นะสามารถใช้งานได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยทีเดียวเชียวนะฮะนี่หน้าตาก็สวยๆแบบนี้เลยนะฮะผมชอบสีดำนะก็เลยจับสีดำมานะ นี่แบบนี้เลยโอเคเดี๋ยวเรามาดูแล้วกันนะฮะว่าไอ้ตัว numpad ตัวนี้นะจะเจ๋งมากแค่ไหนนะก่อนที่จะไปสอนวิธีการเชื่อมต่ออะไรต่างๆนะฮะผมขอยกตัวอย่างแรกที่ผมได้เจอกับไอ้เครื่องนี้นะฮะก็คือผมเปิดเกม GTA San Andreas ขึ้นมานะฮะแล้วก็ทำการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธนะผมยังไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะอันนี้บอกเลยนะก็คือผมเอาตัวเครื่องนะมาเสียบเข้ากับตัว numpad ตัวนี้นี่ไงใช่ปะเท่ปะนี่แล้วผมก็ ลองเล่นดูนะฮะอันนี้บอกเลยว่า ไม่ต้องทำอะไรแม่งเล่นได้เลยนะนี่แบบนี้เลย สามารถเคลื่อนไหวอะไรได้เลยนะเย็ดแค่ผมยังไม่ได้ตั้งอะไรเลยนะนี่ไงอันนี้ผมใช้ numpad นะในการวิ่งเห็นป่ะ ซ้ายขวาได้เลยเย็ดแค่ผมตกใจมากนะผมยังไม่ทำอะไรเลยแล้วก็ตรงนี้มันจะมีอนาล็อกอีกอันหนึ่งใช่ป่ะเอาไว้หันซ้ายหันขวานะเฮ้ยเย็ดแค่ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะก็คือเหมือนมันจะทำการ connect หากันโดยอัตโนมัติเลยนะผมไม่ต้องตั้งอะไรนะฮะแต่ว่าที่จริงนะฮะมันก็ต้องใช้แอปของตัวไอ้เครื่องตัวนี้แหละนะฮะเอาลงมือถือเราก่อนนะฮะแล้วก็ทำการเซตค่าต่างๆในตัวเครื่องด้วยนะฮะให้ในตัวเกมด้วยนะฮะว่ามันมีปุ่มอะไรบ้างนะแต่ว่าปุ่มการบังคับนะมันเอามาให้เราเลยนะผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะก็คือ มันเจ๋งตรงนี้แหละผมว้าวเลยนะฮะในครั้งแรกนะโอเคเดี๋ยวผมจะมาสอนแล้วกันนะฮะว่าเราจะเชื่อมต่อไอ้ตัวนี้เข้ากับตัวเครื่องเราได้ยังไงนั่นเองนะขั้นตอนแรกเลยเราต้องเชื่อมบลูทูธเชื่อมบลูทูธกับมันแล้วก็เปิดเครื่องนะฮะแค่นั้นเลยได้เลยนะโคตรเจ๋งเลยนะแล้วก็ โหลดแอปนะง่ายๆเลยนะก็คือมันจะมี QR code อยู่ในกล่องนะเราแค่เปิดกล้องของเราแล้วก็เปิด Wi-Fi นะฮะแล้วก็เอามือถือนะตอนที่เปิดกล้องนะมาจี่เข้าตรงนี้นะฮะ และมันก็จะนำพาเรานะฮะไปสู่ลิงก์โหลดแอปมันเองนะพอเราโหลดแอปมาแล้วเราก็เปิดใช้งานเลยนะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยแบบ real time เลยนั่นเองนะอันนี้สอนแบบง่ายๆนี่ไงหน้าตาแอปประมาณนี้ หน้าตาแอปตัวนี้เลยแล้วก็ อาจจะมีใครหลายคนว่าใช้งานได้หลายเกมปากก็คือได้หมดเลยนะ PUBG Free Fire อะไรต่างๆนะหรือว่า ROV ก็ได้นะเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูเลยในคลิปนี้นะโอเคหน้าตาตัวแอปจะเป็นประมาณนี้นะฮะนี่เลยผมลองใช้กับ ROV ได้แล้วนะฮะอันนี้ผมจะ add เกมเข้าไปนะอันนี้ Connect เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ add เกมเข้าไปแล้วก็เลือกเกมนะวิธีง่ายๆเลย เลือกเกม GTA San Andreas ฟึบเข้าให้ แล้วก็ confirm นะและตัวเกมก็จะเปิดมาแบบนี้นะฮะแล้วก็จะมี numpad ขึ้นมาแบบนี้ใช่ปะเราก็แค่นำตัว numpad ตัวนี้เอามาวางตรงปุ่มที่เราต้องการให้มันอยู่นะฮะก็คือ เราอยากจะเลื่อนมัน ซ้ายขวาอะไรต่างๆปุ่มอะไรต่างๆนะก็วางได้เลยนะอันนี้เป็นอะไรที่สะดวกมากอย่างเช่น ผมอยากจะเอาปุ่มตัว A ตัวนี้นะนี่ตัว A ตัวนี้นะ ให้กลายเป็นปุ่มวิ่งหรือกระโดดนะผมก็จับปุ่ม A มาวางตรงนี้ ปึ๊บ แล้วก็ปุ่มชกมาปุ่มชกผมขอเป็นตัว B แล้วกันนะผมจะเรียงให้ดูเลยแม่งโคตรสะดวกนะฮะแล้วก็ปุ่มขึ้นรถผมขอเป็นสามเหลี่ยมแล้วกันนี่ตรงนี้เลย โอเค แล้วก็ปุ่มเปลี่ยนปืนนี่ผมขอเป็นตัว X แล้วกันนะ โอเคมันจะได้พอดีกันเนาะ แล้วก็ปุ่มดูแผนที่ผมขอเป็นปุ่ม Start นะฮะก็คือตรงนี้มันจะมีปุ่ม Z กับปุ่ม C อยู่นะก็คือ2ปุ่มนี้นะสามารถ ตั้งอะไรก็ได้นะจริงๆนะฮะโอเคมันก็จะมี3อันใช่ป่ะแล้วก็กดตรงนี้มันจะมี Start อยู่นะฮะก็ตรงนี้ Start แบบพูดผิดอันนี้เป็น C กับ Z ตัว Z อะไรดีเอา Start แล้วกัน Start นี่เป็นแผนที่ Start เป็นแผนที่ พอเราโอเคแล้วเรากดตรงกลางนะให้ไม่ใช่ดิกด Apply โอเคนี่ไงผมจะลองใช้งานดูนะโอเคนี่ไงผมใช้งานดูนะฮะก็สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะฮะนี่แล้วผมก็จะวิ่งเร็วใช่ปะผมก็กดตัวนี้เพื่อจะวิ่งเร็วใช่ปะกดตัว A แล้วก็กระโดดปึ๊บ นี่กระโดดแบบเท่ๆเลยนะแบบนี้เลยก็สามารถเล่นได้ปกติเลยนะเดี๋ยวผมจะขอเอารถคันนี้ฟึบสามเหลี่ยมไป เห็นป่ะ ก็เล่นได้ปกติเลยนะโอเคเห็นป่ะผมไปเซตนะ บางอันนะฮะเราก็ใช้มือไปโอเคตอนนี้เราก็สามารถขับรถได้ปกติเลยนะนี่โคตรเจ๋งเลยนะฮะแต่ว่าสังเกตดูป่ะตัวรถของเรานะฮะมีการเหยียบคันเร่งนะฮะแต่ว่าไม่มีเหยียบเบรกนั่นเองนะเราสามารถเซตซ้ำได้ก็คือสังเกตตรงมุมตรงนี้มันจะมีเหมือนโปรแกรมที่เอามาซ่อนอยู่นะสังเกตดูนะฮะเราสามารถไปวางมันไว้ตรงไหนก็ได้นะนี่ไงปึ๊บมันก็จะซ่อนไว้ตรงข้างๆนะฮะนี่โคตรเจ๋งเลยนะเราก็กดมันออกมาแล้วก็กดไปอันแรก กดไปอันแรกเสร็จแล้วนะฮะเราก็สามารถใช้งานได้เลยว่าเราจะกดปุ่มเบรกนี้เอาปุ่มไหนนะผมจะขอเป็น LB แล้วกันนะ LB ตรงนี้ LB LB มาวางใส่โอเคแล้วเราก็กด Apply แล้วเราก็ลองขับดูแล้วก็เบรกดูฟึบเห็นป่ะนี่ไงเห็นป่ะมันก็จะมีสีขึ้นนะ นี่แบบนี้เลยเห็นป่ะโคตรเจ๋ง ปุ่มถอยรถนั่นเองนะฮะนี่โคตรเจ๋งเลยทีเดียวเชียวนะเราลองขับไปที่บ้าน CJ ดูแล้วกันนะ <laughs> มันเป็นอะไรที่เจ๋งมากนะแบบว่าเราสามารถบังคับมันได้ปกติเลยนะ นี่ อย่างเจ๋งบอกเลย ก็คือ แบบว่าเราไม่ต้องเซตอะไรเยอะนะ แค่ดูคลิปผมนี่ก็น่าจะทำได้กันหมดแล้วล่ะผมว่านะแล้วก็เราอยากจะเปลี่ยนปืนอะไรต่างๆก็ตรงนี้เลยเดี๋ยวผมจะเสกปืนออกมาให้ดูแล้วกันนะแบบ real time เลยนะผมทำให้ดูปึ๊บ ตอนนี้เสกปืนออกมาแล้วผมจะออกจากรถก็กดสามเหลี่ยมใช่ป่ะตรงนี้ โคตรเจ๋ง แล้วเราก็กด X ใช่ป่ะเพื่อจะเปลี่ยนปืนนี่ เย็ดเก้โคตรเทพ โคตรเจ๋งโคตรเจ๋ง RB RB อะไรต่างๆนะ ถ้าเราจะใช้มันใช่ป่ะเรากดตัว B ใช่ป่ะมันก็อยู่ตรงนี้นะ นี่ โอเคก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปดูเกม ROV กันบ้างแล้วกันนะ ROV ก็ผมเซตไว้แล้วแหละนะ ROV นะ สำหรับเกมต่อไปนะเดี๋ยวผมจะลองใช้เกม ROV ดูนะ โอเคมาเดี๋ยวเรามาลอง ROV กันเกม ROV นะฮะผมได้เซตค่ามันไว้แล้วนะฮะนี่เลยนะฮะนี่ประมาณนี้มันก็จะมีปุ่มแบบลางๆออกมาให้เราเห็นนะฮะเราก็สามารถเซตให้มันแบบว่า ไม่เห็นก็ได้นะ โอเคตอนนี้ผมก็มาลองใช้กับเกม ROV กันบ้างนะเกม ROV นี้บอกได้เลยว่าโคตรเจ๋งนะฮะแล้วก็สามารถใช้งานได้ดีเลยแหละนะฮะเดี๋ยวผมจะมารีวิวกันก่อนนะตอนนี้ผมเล่นกับบอทอยู่นะก็เลยแบบว่าไม่ต้องซีเรียสเท่าไหร่นะก็คือแอปนี้มันเจ๋งมากหรือว่า numpad นี้มันเจ๋งมากมันใช้งานกับแอปได้ดีมากนะก็คือ <laughs> แบบว่าผมเซตไว้แล้วนะฮะผมแค่เปิดเกมมานะตัวเกมหรือว่าตัวแอปนะมันก็จะ sync กันเลยนะก็คือมันรู้จักกันเลยนะแล้วเราก็แค่ save ไว้นะมันก็จะเซตให้เราต่อไปเลยนะเราไม่ต้องมาเซตใหม่นะเป็นอะไรที่เจ๋งมากเลยนะผมก็จะสามารถใช้งานได้ปกติเลยนี่ไงผมก็ เล่นปกติเลยนะตอนนี้ผมเล่นผ่าน numpad นะ นี่ อันนี้เล่นกับบอทนะเห็นป่ะก็เล่นได้ปกติเลยนะ เปิด ulti ไม่ใช่ ulti skill ขึ้นมาโอ้ย kill ไปแล้วหนึ่งตัวนะฮะกินไก่ไป กินบอทกินบอท อันนี้เล่นแบบไม่ซีเรียสเอาไว้รีวิวนะฮะแล้วก็สังเกตตรงนี้ป่ะตรงนี้จะมีการซื้อของใช่ป่ะผมก็ไม่ต้องมากดซื้อของให้มันเหนื่อยนะฮะตรงนี้มันจะมี Z กับ C อยู่ใช่ป่ะผมก็กด Z ตรงนี้ก็คือสิ่งของที่จะซื้ออันแรกนะตัว C ก็จะเป็นสิ่งของที่จะซื้ออันที่2นะฮะผมก็กดอันแรกซื้ออันแรกโดยการกด Z ฟึบ เนี่ยเห็นป่ะมันก็ซื้อให้ผมเลยนะแบบว่า เราไม่ต้องกดเองนะเป็นอะไรที่เจ๋งมากนะแล้วก็ตีก็ตัว A นะที่ผมตั้งไว้นะ นี่กดสามเหลี่ยมไป ใช้ skill ใช้ skill แต่บางปุ่มนะฮะเราก็อาจจะต้องใช้มือเรานี่ไงโดย การบวกนี่เองนะฮะการบวกหรือว่าการบวก skill แล้วเราก็ใช้นิ้วในการกดจิ้มลงไปนะก็เจ๋งไปอีกแบบนะ แต่ว่า <laughs> ถ้าเราแบบขยันหน่อยนะฮะเราก็เซตไอ้ปุ่มพวกนี้ไอ้ปุ่มบวกนี้เป็นปุ่มไหนก็ได้ที่เราต้องการนะอย่างเช่นมันก็เหลือปุ่มตั้งเยอะนะก็มี เลื่อนตรงนี้แล้วก็ไอ้นี่แหละเต็มไปหมดเลยนะก็สามารถเอามาใช้งานได้ในปุ่มคำสั่งอะไรต่างๆหรือว่าเราจะดูตรงนี้ เราก็อาจจะเอาปุ่ม start เนี่ยมาอยู่ตรงนี้ดูนะผมจะลองทำดู มาทำดูแบบ real time เลย กดตรงนี้แล้วก็เอาปุ่ม start นี่มาไว้ตรงนี้ดู ตรงนี้มันแม่งเจ๋งว่ะแล้วก็ apply แล้วทีนี้ผมจะดูป่ะผมกด start นะปึ๊บนี่มันสะดวกมากนะแล้วแต่เราตั้งนะ select น่าจะอยู่ประมาณนี้ อยู่ตรงนี้ป่ะลองดู กด start แล้วก็ select โอเคป่ะแน่นอนว่าปุ่มบวกนี่เราสามารถเซตอะไรต่างๆได้นะแต่ว่าถ้าเราไม่เซตก็สามารถใช้นิ้วเรานี่แหละไปกดนะก็จะเร็วไปอีกแบบหนึ่งนะฮะอันนี้เป็นอะไรที่เจ๋งมาก เปิด ulti ยัดไหม สงสารมันว่ะ โอ้โหอย่างเทพโอ้โหเรียบร้อยไปนะฮะแต่ว่าไม่ต้อง ดีใจเท่าไหร่นะเนื่องจากมันเป็นบอทนั่นเองนะโอเคก็ประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้นะส่วนPUBGผมไม่ได้โหลดนะขอโทษด้วยแล้วกันนะแต่ว่าก็สามารถใช้งานได้แน่นอนนะฮะเพราะว่ามันมีปุ่มข้างบนอยู่นะแม่งโคตรโกงเลยบอกเลยนะก็คือเล็งเป้าแล้วก็ยิงเล็งเป้าแล้วก็ยิงโอ้โหคุณพาช่วยนะ ก็ได้นั่นแหละนะผมว่านะโอเคผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมนะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม ฮึบโอ้โหเรียบร้อย
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม